เอ้านิว เป็นไรอ่ะ
ไม่สบายดิ
เอ้ายังไม่หายเหรอเนี่ย
ยัง
ต้องสี่ห้าวันแล้วนะ
เออดิ
เอางี้เดี๋ยววันนี้พี่ร้อง ร้องเพลงให้ฟังดนตรีบำบัดเออเผื่อจะดีขึ้นเอาไหม
เอาพอๆนะ
ได้เลยได้เลยเพราะเลย
รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็ไม่รอด รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็ต้องเผา รู้ถึงฉันร้องไห้ยังไงตัวเธอก็คงต้องเข้าเตา เผาบ่ายสามโมงกว่า คนรอเผาพันกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นในครอบครัว เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันไม่แปลกหรอกนะ ฉันพอรู้เธอชอบอะไรจะส่งส่วนบุญให้ทุกครารู้เธอชอบปลาดุก และตัวเธอก็ชอบทอดมันโปรดไปที่ชอบที่ชอบเธอนะ
ไปเถอะไปไปพร้อมพ่อมึงอะ
เฮ้ย
หายเพลงหาอะไรตายหาแต่ท่อนแรกโอ้โหนี่มึงไม่อยากให้กูอยู่ขนาดนั้นเลย
ตั้งใจร้องนะ
อืมมึงตั้งใจเลยเหรอตั้งใจกูตายมากกว่าไหม มึงออกไปเลยออกไปเลยนู่นไปหาเมียเก่ามึงที่ตายหาไปแล้วมึงไป
เอ้าสิ่งที่จะตายแล้วจะไปไงเลย
มึงก็ไปตายหาหามันเลยไปโอ้โหเพลงหาเพลงเขียวอะไรแทนกูจะดีขึ้นกูจะตายหาพรุ่งนี้แล้วสมังเนี่ย
ไป
โอ้โหเร็วจริงๆ